สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับทาง YouTube Channel วันนี้ครับ มาพบกับ Atto ทรี Dynamic รุ่น MY สองพันยี่สิบสี่ สีขาว Frost White น่าสนใจทีเดียวสำหรับ Dynamic ครับ ราคาราคาดีด้วยนะครับ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คันนี้คือ BYD Atto ทรี Dynamic รุ่น สี่หนึ่งศูนย์ วิ่งได้ สี่ร้อยสิบ กิโลต่อการชาร์จนะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า สเปค สมรรถนะเนี่ยเหมือนกับตัวเหมือนกับตัวพรีเมียม แต่ราคาของตัว Dynamic นะครับเขามีลดลงมาอีก ห้าหมื่น บาทนะครับ ราคาต่างกัน ห้าหมื่น บาท ตัวนี้คือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เป็นตัวเริ่มต้นคือ Dynamic นะครับ ตัวที่ราคาเริ่มต้นเลยคือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เป็นสีขาวมุก Frost White Dynamic กับพรีเมียมครับ สีทางเลือกของสีเนี่ย choice ของสีเนี่ยมีให้เลือกสองสีคือสีกราไฟต์สีเทาและสีขาวนะครับ สีให้เลือกมีแค่สองสีเท่านั้นเองครับเหมือนกัน แต่ต่างกันเรื่องของออปชันนะครับ เดี๋ยวพาไปดู วันนี้มาเจอกับตัว Dynamic ครับ คือวันนี้เราอยู่ที่ห้องส่งมอบที่ BYD อุบลนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้รีวิวรถของคุณลูกค้าในวันนี้ที่เราจะส่งมอบกันครับนะครับ สิ่งแรกครับเราเห็นชัดเจนเลยคือเรื่องของตัวล้อ เห็นไหมครับ ถ้า Dynamic เนี่ยล้อของเขาจะเป็นลายนี้ครับล้อกับยางต่างกับตัวพรีเมียมชัดเจน ตัว Dynamic เนี่ยล้อจะเป็นลายนี้ครับ เป็นแฉกๆมานะครับ แล้วก็สีก็จะเป็นสีเมทัลลิกแบบโครเมียม ตัดกับสีดำ piano black นะครับ ยางก็คือจะเป็นยาง Atlas ล้อเนี่ยแม็กตัวนี้ครับขอบ สิบเจ็ด ยางที่เขาให้มาเนี่ยคือ สองหนึ่งห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับ ถือว่าเป็นยางสำหรับเหมาะกับรถ SUV โดยเฉพาะนะครับ กับรถไฟฟ้าด้วยนะครับ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ SUV Premium SUV คันนี้อ่าเห็นไหมครับล้อแม็กนี่คือจุดที่หนึ่งนะครับที่ต่างกับตัวพรีเมียมอ่ามาดูส่วนที่สองครับที่เขาต่างกัน ต่างกัน ห้าหมื่น บาทนะครับ ส่วนที่สองนะครับให้เราไปดูด้านหลัง ฝาท้าย จะไม่ใช่ไฟฟ้า แต่ถึงแม้ไม่ใช่ไฟฟ้า ผมยกขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ก็มีตัวโช้คในช่วยผ่อนแรง เท่ากับว่าถึงแม้ไม่ใช่ไฟฟ้าก็ตามครับ แต่ว่าการเปิดเนี่ยมันง่าย การปิดเป็นแมนนวลนะครับ ไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับผม ไม่ได้หนักนะครับ ถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีมาเปิดอย่างเงี้ยครับ ก็สบายนะครับ เห็นไหมครับ จะมีที่เปิดตรงนี้ trunk open แต่พูดง่ายว่าคือเป็นแบบแมนนวลแต่ก็ดีนะครับ มันก็สะดวกสบายในเรื่องของการใช้งานในระยะยาว เห็นไหมครับเป็นแมนนวลนะครับตัวนี้ ฝาท้ายนี่คืออย่างที่สองที่เขาต่างกันนะครับ อ่ะอย่างที่สามคือไล่ไปดูด้านหน้าเลยครับ Dynamic ครับจอกลางจะเป็น สิบสอง นิ้ว ถ้าพรีเมียม สิบห้า นิ้วนะครับนี่คืออย่างที่สามแล้วนะครับ อย่างที่สี่ที่ต่างกันครับทีนี้อ่านี่คือจอนะครับจอสิบสองนิ้ว แต่ถ้าพรีเมียมเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับเป็นสิบห้านิ้ว อ่า สิ่งที่ต่างกันนะครับต่อมา คือการรองรับการชาร์จครับ ตรงนี้นะครับ ดี ซี ดี ซี ก็คือสองรูนะครับ สองช่องใหญ่นะครับ ดี ซี ของตัว Dynamic ครับจะรับได้สูงสุดเจ็ดสิบกิโลวัตต์ หากข้อมูลทางเทคนิคผิดพลาดกราบขออภัยด้วยครับ อันนี้เอาสิ่งที่เน้นๆหลักๆที่ต่างกันนะครับ โอเคเนี่ย ปิดฝาท้ายแป๊บนึงครับ วันนี้อากาศดีครับมามารีวิวรถก่อนส่งมอบให้คุณลูกค้ามาดูผลิตภัณฑ์ของ BYD ครับว่า มีความน่าสนใจมาก นะครับ สวยงามมากนะครับ สีมุกเนี่ยมันดูแล้วสะอาดตามากๆครับ แม้กระทั่งตัวพรีเมียมของทาง BYD Atto ทรี เนี่ย คุณลูกค้าให้ความน่าสนใจให้ความสนใจพอสมควรนะครับมีการเข้ามาเช็ค test drive มีการเข้ามาดูนะครับขายดีรุ่นหนึ่งนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทขายดีเทียบเท่ากับตัวพรีเมียมเหมือนกันตัวพรีเมียมเนี่ยทางเซลล์เรานะครับได้รับลูกค้ากับทุกวันนะครับเราจะมีการ record มีการบันทึกนะครับ prospect ของลูกค้าว่าลูกค้าให้ความสนใจรุ่นไหนบ้างนะครับปรากฏว่า ตั้งแต่ตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสาม เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ ทั้งตัว Extended ตัว Dynamic ตัว Premium ครับ ลูกค้าในจังหวัดอุบลและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยให้ความสนใจพอๆกันเลยนะครับ ต้องบอกครับว่า เราใช้งานถ้าเป็นในเมืองนะครับไม่ได้วิ่งไกลมากมายเนี่ยตัว สี่หนึ่งศูนย์ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ สิ่งที่แปลกใหม่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ เกี่ยวกับตัวตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ Dynamic ก็คือล้อแม็กครับสวยงามโดดเด่น แล้วก็ส่วนนะครับ เห็นไหมครับ ชุดตกแต่งเสาซีสีดำเนียนมากนะครับ แล้วมันก็จะ คอมไบตรงนี้ครับเป็นสีดำเหมือนกัน ตรงขอบกระจกไหมครับ ดูแล้วหรูหราพรีเมียม ดูแพง กับไฟท้าย ที่มีการ ใส่ลวดลายคล้ายกับปีกนกนะครับตรงนี้ ปีกนกนะครับ สวยงามนะครับ นี่คือ Dynamic MY ยี่สิบสี่ ครับ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นี่แหละครับ พามาดูตัวเป็นๆครับ ว่าสวยงามไหม ชอบไหมนะครับ เห็นแล้วเป็นยังไง ตัวจริงเป็นยังไง นี่คือรถที่ติดฟิล์มนะครับ สาม เอ็ม ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ ก็จะดูแบบเข้มขึ้นตัดกับตัวสีขาวมุกได้อย่างสวยงาม แล้วก็ชุดเกล็ดมังกรสีดำเนี่ยก็ให้ความสปอร์ตสวยงามนะครับ นี่คือ SUV Premium SUV รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จากแบรนด์ BYD Build Your Dreams สมรรถนะแน่นๆครับ คันนี้กำลังแรงม้าเนี่ยนะครับ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า อัตราเร่งเหลือเฟือนะครับ เทคโนโลยีก็จัดเต็มทั้งกล้องรอบคัน มีระบบ เอ ดี เอ เอส การรถออกนอกเลนนะครับ มี Lane Keeping มี Adaptive Cruise Control มีในเรื่องของ Sunroof เยอะแยะมากมายนะครับ ตัวสเปคเนี่ย ถ้าหากคุณลูกค้าสอบถามเพิ่มเติมก็ทักแชท inbox นะครับ แล้ว add ไลน์คุยกันได้ว่าคุ้มค่าไหมสำหรับ Dynamic รุ่นนี้นะครับ ใช้งานเป็นยังไงมาเจาะ detail กันลึกๆว่ารุ่นนี้ซื้อแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เหมาะไหมค่างวดเท่าไหร่เรามาคุยกันดูครับเนี่ยครับสัดส่วน body SUV ภายในก็กว้างขวางนะครับ ไปดูภายในกันเลยครับผมโอ้สวยจริงๆครับ สีเม็ดสีเนี่ยครับ งานสีงานวัสดุของ Atto ทรี เนี่ยมันดูแล้วมันก็รู้สึกถึงความแบบว่าดูแล้วมันสบายตาดูแล้วอยากจะไปขับอยากจะไปเที่ยวนะครับนิดนึงนะฮะตรงนี้ก็จะมีการ์ด แต่โทษทีผมไม่ได้เคยรีวิวการ์ดสักทีนะครับก็เพราะว่าการ์ดมันอยู่ข้างบน ตรงนี้จะมีคำว่า เอ็น เอฟ ซี card เอ็น เอฟ ซี ย่อมาจากนะครับ Near Field Communication System คือเป็นระบบที่ใช้การ์ดเนี่ยไปแตะนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปในรถ แล้วก็ยังสามารถใช้การ์ดใบเดียวเนี่ยนะครับ สตาร์ทรถขับรถได้เลย โดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีตัวแอปพลิเคชัน eBYD App ด้วย ใช้ทั้งกุญแจ ใช้ทั้งการ์ด ใช้ทั้งมือถือเนี่ยนะครับ control รถได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ยังไงเนี่ยนะครับคือตัว Dynamic สองพันยี่สิบสี่ ครับ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่ร้อยสิบ กิโลต่อการชาร์จนะครับคันนี้สมรรถนะมันก็เหมือนกับ Extended นะครับ ต่างกันแค่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ออปชั่นนิดหน่อยนะครับเห็นไหมครับโอ้โหตรงส่วนนี้นะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงครับ ต้องคันนี้เลย มือจับประตูก็เปิดง่ายครับ มี keyless ด้วยครับ มี Smart Entry ด้วยนะครับ เปิดเข้ามาข้างในครับก็ครับถ้าเป็นสีขาว รถนะครับภายในเนี่ยก็จะเป็นสีกรมกับสีเบจ สีเหมือนตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสาม เห็นไหมครับสวยงามครับ เนียนตามาก วัสดุคุณภาพอะไรต่างๆนี่ก็พรีเมียมนะครับ texture ต่างๆดีหมดเลยงานดีมาก นะครับภายใน น่าขับมากๆครับนี่เห็นไหมครับติดฟิล์มเข้ามาเนี่ยครับ พร้อมที่จะลุยนะครับไม่ต้องกลัวแดดนะครับผม ซันรูฟมีม่านให้พร้อมนะครับ เบาะก็เป็นเบาะแบบ gaming seat นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าอีกครับ งานดีจริงๆครับ เห็นไหมครับพอมันเป็น Dynamic เนี่ยมันจะไม่มีเปิด ฝากระโปรงท้ายไฟฟ้านะครับก็ อย่างที่บอกว่าถ้าจัดความคุ้มค่าเนี่ย Dynamic นะครับแนะนำ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ภายในห้องโดยสารสวยงามครับ เป็นสี metallic เป็นสี piano black สลับผสมกันไปนะครับสวยงาม งานอะไรต่างๆก็คือแบบ soft touch มีความเป็นแบบจับแล้วมันก็นุ่มมือนะครับวัสดุ texture ต่างๆ ติดฟิล์มเนี่ยสวยเลยครับ งานเนียบเลย อ่าข้างหลังนะครับก็เบาะพับได้นะครับหกสิบ สี่สิบพับราบได้ มีแอร์หลังด้วยนะครับมี ยู เอส บี ข้างหลัง พื้นที่ legroom headroom ก็เหลือๆครับ มีไฟตกแต่ง ambient light ด้วยนะครับ สวยงามมาก เนียนตาจริงๆนะครับ นั่งสบายครับ ช่วงล่างนุ่มนวล อ่า อีกนิดนึงครับก่อนจบคลิป นะครับ ที่ให้มาก็จะมี สาย วี ทู แอล มี Portable Charge คือสายชาร์จฉุกเฉิน พกพานะครับหรือ Emergency Charge นี่ครับ โลโก้ BYD นะครับ โอเคครับ สำหรับรุ่นนี้คุณลูกค้าสนใจ สอบถามกับผมเข้ามาได้ครับ Chomphu BYD เบอร์โทรครับ ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า สอง เก้า หก สาม หก ครับ ฝากด้วยครับสำหรับรุ่น Dynamic BYD Atto ทรี Dynamic ครับ สี่หนึ่งศูนย์ เค เอ็ม สีขาว Frost White นะครับ นะครับ เชิญมาชมรถมา test drive ได้ครับที่ BYD บนนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ